นับตั้งแต่วงการฟุตบอลมี VAR เข้ามาช่วยตัดสิน หลายสิ่งที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นครับ อย่างช็อตเป่าผิดพลาด ท่านเปาหลายคนก็ย้อนกลับมาเปลี่ยนคำชี้ขาด บาง play กลายเป็นดราม่าให้ได้ถกเถียงกันไม่จบไม่สิ้น กระทั่งอีกโมเมนต์กับจังหวะกระชากอารมณ์ ส่งบอลซุกก้นตาข่าย ฉลองประตูกันสุดเหวี่ยงไปแล้ว หากแต่รู้ตัวอีกทีพวกคุณอาจดีใจเก้อเพราะ VAR ทำงานก็ได้ ประเด็นคือเกมนัดชิงอันดับ 3 รายการคอนคาเคฟเนชั่นลีกระหว่างปานามากับเม็กซิโก มีเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นอีกครั้ง และด้วยองค์ประกอบหลายอย่าง การใช้ VAR ในเกมวันนั้น จัดว่าปรับอารมณ์ไม่ทันและหักมุมที่สุดครั้งหนึ่งเลย เอาล่ะย้อนกลับไปที่สนามอาลีเจนสเตเดียม เกมระหว่างปานามากับเม็กซิโก เริ่มเขี่ยบอลได้ไม่นานทีมจังโก้ก็ได้ประตูออกนำก่อน 1-0 จากลูกยิงของเจซุสกาลาโดตั้งแต่นาทีที่ 4 ตัดมาฝั่งปานามา แม้จะโดนเร็วแต่พวกเขาไม่ถอดใจยอมแพ้ง่ายๆครับ โทมัสคริสเตียนเซนสั่งให้ลูกทีมเดินหน้าทวงประตูคืน กระทั่งเกมเดินทางเข้าสู่นาที 55 ปานามาได้ลูกฟรีคิกลุ้นประตูจากกราบขวา พวกเขาเล่นลูกสูตร เริ่มด้วยการจ่ายบอลมาพื้นที่ว่างตรงกลาง ก่อนจะหยอดบอลย้อยๆ เข้าไปลุ้นในกรอบเขตโทษ ภาพต่อเนื่องเหมือนว่าสูตรนี้จะได้ผล เมื่ออานิบาลโกดอยมิดฟิลด์ตัวรับของทีม พักอกรับบอลหน้าปากประตูคนเดียวโล่งๆ ก่อนจะจัดการกระโดดฟาดจักรยานอากาศ ส่งบอลซุกก้นตะข่ายไปแบบโคตรสวยสำหรับโกดอยที่เป็นกลางรับมาทั้งชีวิต bicycle kick ประตูนี้อาจเป็นลูกยิง perfect ที่สุดนับตั้งแต่เขาเล่นบอลอาชีพเลย หลังสกอร์กลับมาเสมอกัน 1-1 หมอนี่ก็รีบวิ่งไปมุมธงก่อนจะเรียกเพื่อนร่วมทีมตามไปฉลองกันสุดเหวี่ยง ที่พีคคือนักเตะปานามาน่าจะเตรียมท่าดีใจกันมาเป็นอย่างดีครับเพราะเขานั่งต่อแถวเรียงหนึ่งพร้อมกับทำท่าขับรถปั่นๆเรียกรอยยิ้มเสียงเฮจากแฟนบอลได้ทั้งสนาม ดูจากความพร้อมเพรียงแค่โกดอยกวักมือเรียกหันไปมองตา ทุกคนก็วิ่งมาต่อแถวประจำตำแหน่ง คือดูรู้เลยว่าสเต็ปนี้ปานามานัดกันมาซ้อมกันมาแน่ๆทว่าท่ามกลางโมเมนต์บรรยากาศสนุกสนาน หารู้ไหมว่าอีกไม่กี่อึดใจข้างหน้า ตอนจบสุดหักมุมกำลังจะเกิดขึ้น ใช่ครับ หลังฉลองกันเกือบนาที ผู้ตัดสินเดนัลพาชเมนต์ก็ได้รับสัญญาณบางอย่างส่งตรงมาจากห้อง VAR แล้วสิ่งที่ปานามาไม่อยากให้เกิดก็เกิดจนได้ ย้อนกลับไปจังหวะพักอกรับบอลก่อนจักรยานอากาศของโกดอย หมอนี่อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าชัดเจน คือมาดู replay ภาพช้าไม่ต้องตีเส้นให้ยุ่งยาก นักเตะปานามา 3-4 คนรวมถึงโกดอยวิ่งกลับมาอยู่ในลายไม่ทัน ประตูนี้โดนริบคืนแบบกระชากอารมณ์สุดๆ จะช็อต bicycle kick โคตรสวย หรือจังหวะปานามาดีใจแบบปันๆ ทุกอย่างหายไปในพริบตา เจออย่างนี้เข้าไปนักเตะแฟนบอลเซ็งไปตามๆกันครับ จากจังหวะล้ำหน้าเกมกลับมาเล่นกันต่อ เม็กซิโกยังนำอยู่ 1-0 ที่น่าเห็นใจคือ 13 นาทีต่อมา ปานามาส่งบอลซุกก้นตะข่ายอีกครั้ง โดยอิสมาเอล ดิอาส อย่างไรก็ตามประตูเจ้ากรรมดันโดนจับล้ำหน้าอีกรอบ โดยความที่ลูกก่อนยังหลอนไม่หาย ตอนยิงได้ไม่มีใครกล้าดีใจละ นักเตะปานามาหันไปมองไลน์แมนกันให้ควับ ภาพชวนท้อคือธงถูกยกขึ้นเป็นครั้งที่ 2 เท่ากับว่าแมตช์นี้ปานามายิงไป 2 เม็ดแต่กลับไม่ได้ประตูแม้แต่ลูกเดียว จบเกมพวกเขาแพ้เม็กซิโก 1-0 ปานามาจบอันดับ 4 คอนคาเคฟเนชั่นลีกไปแบบสุดช้ำ ที่สุดแล้วย้อนกลับไปประโยคต้นคลิป ถ้าพูดถึงจังหวะกระชากอารมณ์ส่งบอลซุกก้นตะข่ายฉลองประตูกันสุดเหวี่ยงไปแล้ว หากแต่รู้ตัวอีกทีคุณอาจดีใจเก้อเพราะ VAR โมเมนต์ยิงโคตรสวยดีใจโคตรปั่น แต่โดนริบประตูคืนของปานามาก็คงจัดเป็นหนึ่งในนั้นครับ